สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปอ่าน patch note นะครับของ patch ประจำวันที่ 25 เมษายนของเกม Blue Archive นั่นเองนะครับก็เท่าที่ดูผ่านๆก็ถือว่าน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่ามี raid boss ใหม่แล้วก็มีอีเวนต์ใหม่นะครับให้เราได้เล่นกัน ถือว่า เป็น จุดน่าสนใจเลยนะครับโดยเฉพาะ raid boss ใหม่เนี่ย ส่วนรายละเอียดขอไปอธิบายในเกมอีกทีหนึ่งนะครับก็คือตอนหลังอัปเดตแล้วนะคลิปนี้จะมาแค่ดู patch note คร่าวๆกันนะครับ โอเคกำหนดการปิดปรับปรุงเซิร์ฟก็จะอยู่ที่วันที่ 25 เมษายนนะครับเวลา 9 โมงถึงบ่าย 2 ของชดเชยก็ 600 เพชรเหมือนเดิมนะครับ ตารางเวลาคร่าวๆก็คืออยู่ในช่วง 2 สัปดาห์ ตั้งแต่ 25 เมษายนถึงวันที่ 9 พฤษภาคมนะครับ ในส่วนของหัวข้อการอัปเดตก็จะมีคร่าวๆคือตู้ raid พิเศษนะครับยูกะชุดพละและก็มารีชุดพละ ซึ่งเป็นตัว limited นั่นเองนะครับสำหรับตู้นี้ ต่อมาก็เป็นในส่วนของกิจกรรม Get Set Go ก็จะมีตัวฮาซึมิชุดพละแจกอยู่นะครับแล้วก็มีให้เก็บ เอเลฟของตัวฮารุนะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ ของทีม งานแข่งกีฬานะครับ แล้วก็มีของอื่นๆมากมาย มีเกี่ยวกับ login พิเศษ เพื่อเอาเฟอร์นิเจอร์พิเศษของทีมแข่งขันกีฬาด้วยนะครับ แล้วก็รายละเอียดหัวข้ออื่นก็จะเป็นในส่วนของ raid boss กอสในอาคาร มีการ reset ร้านค้า raid boss นะครับแล้วก็เหรียญรับรองทักษะ แล้วก็มีการ reset ของ สอบประมวลนะครับร้านค้าสอบประมวล ส่วนใหญ่จะเป็นการ reset ร้านค้าเลยนะเนี่ย แล้วก็ มีอัปเดตสอบประมวลด้วยเป็นสอบโจมตีรอบนี้ในสัปดาห์หลังจาก raid boss จบนะครับ แล้วก็มีอีเวนต์คูณ2นะ โอเคเรามาเข้าทีละเรื่องกัน นักเรียนใหม่ยูกะชุดพละ3ดาวนะครับแล้วก็มารีชุดพละ3ดาว2ตัวละครนี้เป็นตัว limited ซึ่งผมก็แนะนำว่าให้เปิดทั้งคู่นะ ถ้าเกิดใครอยากจะเก็บสะสมหรือถ้าเกิดใครเน้นใช้งานจริงก็ พิจารณาดูนะครับ ซึ่งถ้าขาดตัวฮิลก็ต้องมีมารี เพราะว่ามารีเป็นตัวฮิลที่ค่อนข้างจะดีเลยแหละ นะครับ เสียอย่างเดียวคือน้องฮิลตัวเองลำบาก นะครับส่วนยูกะ ถือว่าเป็นตัวแท้งที่สามารถย้ายตำแหน่งให้ทีมได้อย่างดีเลยไกลด้วยนะครับ ก็ควรจะมีอย่างยิ่งนะเพราะว่าตัว reposition ค่อนข้างน้อยในเกมนี้ ส่วนฮาซึมิชุดพละนี้เป็นตัว1ดาวเป็นตัวแจกในอีเวนต์เพราะฉะนั้นหายห่วงนะครับและแถม ในส่วนของ ทีมงานก็จะแจกตัวเอเลฟมาคิดว่าน่าจะถึงปืน3เลยนะครับ แต่คิดไม่ออกว่าเขาจะแจกในรูปแบบไหนอาจจะเป็นเว็บกิจกรรมอะไรอย่างนี้นะครับให้ login 7 วันหรือให้ไปเล่นนู่นนี่นั่น เพื่อรับของสะสม เดานะอันนี้ขอเดาไว้ก่อนนะครับ ก็ ประมาณนี้ ซึ่งฮาซึมิถือว่าใช้งานได้ดีมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัว damage สีฟ้าเป้าเดี่ยวที่ damage แรง และใช้คู่กับวากาโมะได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตู้ banner ของ2ตัว limited นะครับ ยูกะชุดพละแล้วก็มารีชุดพละ เวลาก็ถึงวันที่ 9 ก็คือ 2 สัปดาห์เลยนะครับ2ตู้นี้ถึง 2 สัปดาห์เลย มีเวลาให้วิเคราะห์ถึง 2 สัปดาห์ก็พิจารณากันให้ดีๆเพราะว่าอย่าลืมว่าตู้ limited เนี่ยมันไม่ออกตู้อื่นแน่นอนนะครับ นอกจากว่ามันจะ rerun กลับมาใหม่ ถ้าคุณพลาดแล้วคุณจะอดไปอีกนานเลยนะครับ ต่อมาเป็นกิจกรรมคูณ2นะครับรอบนี้ก็จะเป็นคูณ2ของประกาศจับในสัปดาห์แรกแล้วก็เข้าคลาสกับทัวร์โรงเรียนก็จะคูณ2ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ Raid Boss กอสในอาคารก็จะเป็น raid boss ตัวใหม่ ที่เป็นเกราะฟ้าโจมตีสีแดงในระดับ insane นะครับ ก็ถือว่าเป็น raid boss ที่ค่อนข้างยุ่งยากวุ่นวายมากถ้าใครไปตามดู YouTube มาแล้วนะ ใครหรือใครที่เคยเล่นเซิร์ฟ Japan มาก่อนก็น่าจะเคยรับประสบการณ์ในส่วนนั้นมาแล้วนะ ส่วนตัวผมยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยสู้ได้แค่ดู แต่ก็คิดว่าอาจจะผ่านได้นะครับ แต่ก็ต้องดูตัวละครอีกทีนึง <laughs> เพราะว่ายังไม่เคยลองสู้จริงๆสักทีนะครับ โอเค raid boss ก็จะอยู่ในสัปดาห์แรกนะครับ ก็คือถึงวันที่2พฤษภาตอนก่อนตี 2นั่นเอง ต่อมา เป็นในส่วนของอีเวนต์หลักของการอัปเดตครั้งนี้นะครับ Get Set Go Kivotos Halo Festival ก็จะเป็นอีเวนต์2สัปดาห์เลยนะครับให้เราเล่นกัน ก็จะมีทั้งเล่นด่านเนื้อเรื่องเล่นด่าน quest ในการฟาร์มของอีเวนต์นะครับมีด่าน challenge ด้วย นะ แล้วก็มีในส่วนของ เอเลฟให้เราแลกนะครับมีของฮาซึมิร่างปกติด้วยนะ แล้วก็ มีกิจกรรมทอยลูกเต๋าในส่วนของอีเวนต์นี้นะครับ ก็สามารถมาเล่นได้นะเพราะว่ามันได้จากการฟาร์มด่านกิจกรรมอยู่แล้วนะครับในส่วนของ เครื่องดื่มเกลือแร่นะเครื่องดื่มเกลือแร่ แล้วก็คอลเลกชันต่างๆ พวกนี้ก็จะได้หลังจากเคลียร์ quest กิจกรรมนะครับนะ ก็จะเอาไปประดับ เป็นเฟอร์นิเจอร์ในคาเฟ่ได้นะครับ ต่อมาโบนัสพิเศษจาก Arona Cheer Up ก็เป็น Event Login 7 วันนะครับ แจก 600 เพชร แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ ของ Interact ของตัวมารีชุดพละนั่นเองนะครับ อย่าลืมล็อกอินกันด้วย สอบประมวลโจมตีก็จะเป็นสอบครั้งใหม่นะครับ ในสัปดาห์ถัดไปหลังจาก raid boss จบลง ก็คือ วันที่ 2 ตอน 9 โมงนะครับ ถึงจะเริ่มเปิดสอบนั่นเอง โดยสอบรอบนี้เนี่ยก็จะมีการลบเอฟเฟกต์ที่เป็นประโยชน์ ที่เกิดจากฝ่ายเรานะครับ แล้วก็ศัตรูก็จะมีค่าเจาะเกราะเพิ่ม ในขั้นที่ 4 นะ ก็ถือว่า ค่อนข้างวุ่นวายเลย เพราะว่าเราต้องทำการโจมตีไปด้วย แล้วก็ฮิวหุ่นไปด้วยนั่นเองนะครับ ในรอบนี้ อ๋อแล้วก็ศัตรูเป็นเกราะแดง เพราะฉะนั้นตัว skill หมู่สีแดงค่อนข้างจะมีประโยชน์เลยรอบนี้ โดยเฉพาะเกเฮนนาเพราะว่า เกเฮนนาสีแดงเยอะนะครับ ตัว damage สีแดงเยอะ แล้วก็ถนัดในเมืองค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ แพ็คไอเทมใหม่ก็จะเป็นแพ็ค เติมเงินนะครับ รอบนี้จะมีตั๋ว Star Dash การันตี 3 ดาว ไม่ใช่ตั๋วเลือกนะ ขอย้ำไม่ใช่ตั๋วเลือก เป็นตั๋วสุ่มการันตี 3 ดาวนะครับ แล้วก็มีแพ็ค Halo Festival ของ Trinity Gehenna แล้วก็ Millennium รายละเอียดรอประกาศอีกทีหนึ่งนะครับ แต่หลักๆแล้วก็จะเป็นเหมือนกับ ของรอบก่อนก็คือ เป็นเซต CD แล้วก็เซตสมุด skill ที่สามารถ อัพ ได้ 1 ตัวละครเต็มๆนะครับ แล้วก็มีตัวของ วัตถุหลงยุค 2 ชนิดนะครับ แล้วก็มีเพชรนิดหน่อยประมาณนี้ สำหรับแพ็ค Halo Festival ทั้ง 3 โรงเรียนนะครับ ส่วนร้านค้าทั้งหมดมีร้านค้า raid boss ร้านค้าเหรียญรับรองทักษะที่จะ reset หลังอัปเดตวันที่ 25 นี้นะครับ ร้านค้าประกาศจับและก็ Enigma 2 ก็จะ reset เช่นกัน หลังอัปเดต ส่วนร้านค้าสอบประมวลจะ reset ตอน วันที่ 2 พฤษภาหรือคือวันที่สอบประมวลเข้านะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ตอบโต้อันใหม่นะครับของ ยูกะชุดพละ มารีชุดพละ แล้วก็ฮาซึมิชุดพละนะครับ ก็ มีเท่านี้นะครับสำหรับการอัปเดตวันที่ 25 เมษายนหลักๆก็จะเป็นในส่วนของ raid boss ใหม่กับอีเวนต์ใหม่นะครับ Get Set Go แล้วก็ raid boss God นั่นเอง ส่วนสอบประมวลรอดูอีกทีนึงสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่า ข้อมูลมันต้องไปดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ คือไม่ได้เตรียมข้อมูลเอาไว้ในครั้งนี้ ก็ขออภัยด้วย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย